สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับเต้พาเพลียนะครับผม อ่า วันนี้มาอยู่ที่อู่ซูบารุพี่โน้ต นะ อ่า มานี้ อ่า มามาดูอาการบุญยงด้วยวันนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันไป นี่นะครับเพื่อนๆบุญยง บุญยงมาซ่อม ซ่อมและโมด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้นี่ช่าง ช่างหนึ่งกำลังรักษาอยู่รักษาอยู่ หมอหมอหมอใหญ่หมอโน้ตกับ ผู้ช่วยแพทย์ช่างหนึ่ง อย่างนี้คู่หน้าใส่ไปแล้วนะ อืม โอ แซด ขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ดออฟสี่สิบแปด รัดด้วยยาง เอ ดี ศูนย์แปด อาร์ เอส สองสองห้าสี่ห้าสิบเจ็ดนะเพื่อนๆอ่า นี่ประมาณนี้ ตอนแรกล้อเดิมผม ขอบเป็น ซี อี งานงานก๊อปนี่แหละ ขอบสิบเจ็ด กว้างแปดหรือแปดครึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็ยางสองหนึ่งห้าดึงแบบไม่สวยเลยอ่ะมัน ติดซุ้ม ซุ้มหน้าซุ้มหลังโดยเฉพาะซุ้มหลังนี่เลยเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นกว้างเจ็ด นะเปลี่ยนเป็นกว้างเจ็ดพอแล้วก็ให้แก้มมันอุ้มๆหน่อยก็ใส่สองสองห้าสี่ ใส่สองสองห้าสี่ห้า โอ้ไหมดูดินี่ประมาณนี้ นี่นะ ประมาณนี้ พอดีเป๊ะ เดี๋ยวกูเตะน็อตอะไรเนี่ยชิบหายเดี๋ยวหาย เออเตะยังไง ไป โอเค นี่และนี่ก็รถพี่ตั้ง มาโมเหมือนกัน มัวโมมาโมอัปเกรดอัปเกรดรถในทีมเดียวกันพาเพีย นี่ของแกเป็นคูเป้นะสวยๆเลย อ่า บุญยงก็ เข้าอู่ครั้งนี้ก็ ทำเยอะเลย นะ แก้อาการเครื่องสตาร์ทไม่ติดสะดุดนี้พี่โน้ตเจอแล้วก็คือสายปั๊มติ๊ก แตก อ่าก็เปลี่ยนไป อ่าแล้วก็มาแก้ดุมอีก นะ ว่าเจ้าของเดิม ไปใส่ดุมร้อยสิบสี่ ห้ารูร้อยสิบสี่ไม่ตรงสเปค งานเข้าผมเลยผมหา โอ แซด ตัวนี้มา ตรงสเปคห้ารูร้อยของ อิม จี ซี นะ อิม จี ซี มันห้ารูร้อยใส่ไม่ได้อันนี้ต้องเปลี่ยนเลย ตอนแรกพี่โน้ตบอกว่าจะแบบแก้ดุมเดิมสรุป แก้ไม่ได้ ไม่คุ้มกัน เปลี่ยนดุมเลยให้มันตรงรุ่นตรงสเปคเลย ปลอดภัย safe กว่า ตอนนี้กำลังทำดุมอยู่ ไปดูใกล้ๆนี่ ช่างหนึ่งช่างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเบอร์เบอร์หน้าช่างหนึ่งไว้นะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ โจทย์โจทย์ผู้หญิงเยอะไม่ได้เดี๋ยวน้องผมเป็นไรผมไม่ได้เลย
ดีๆทั้งนั้นเลย โอ้โห
<laughs>
อยู่เงียบๆก็โดนไม่หรอก ผมว่าพี่มากกว่าเลยผมว่าโจทย์เยอะเลยผู้หญิงเนี่ย แล้วผมเลิกทำแล้วพี่ทำไม่เป็นแล้วเนี่ย
เออ ไปดีกว่ากูไม่ถ่ายละ
มาถ่ายก่อนก็ได้พี่ไม่เป็นไร โจจะไปดูบุหรี่กันถ่ายนี่
เอา แป๊บเดียวได้แป๊บเดียวอันนี้
ไม่เป็นไรพี่ถ่ายเลยหนูไม่เป็นไร บางไม่ได้เขินไม่อะไรถ่ายเลยรีวิวเลย
ชิว
แต่รีวิวเรื่องหญิงเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมซวย
<laughs> ไม่มีแล้วน้องผมรักเดียวใจเดียวนะครับไม่มีไม่มี ทันปะวะ นี่ นี่เพื่อนๆสภาพดุมเดิม หอยบุญยง ห้ารูร้อยสิบสี่ ไปเจาะเพิ่มมา ไม่ไหว เปลี่ยนเป็นห้ารูร้อยตรงรุ่น สบายใจกว่า นี้บายบายไม่เอา เดี๋ยวนะพาเพียมาเยอะขึ้นใช่ไหมอู่พี่โน้ตอะ
กลุ่ม สี่คันตอนเนี้ยสี่คันได้มั้ง อยู่ข้างในอีกนะ
อยู่ข้างในอีกเหรอ
ใช่ครับ
รถพาเพีย
ใช่ใช่ใช่ แก๊งนี้เขาหัวหน้าแก๊งเขาไม่ค่อยทำการบ้าน
เออ หัวหน้าแก๊งบ้า
หัวหน้า
บ้ากาม
หัวหน้าแก๊งว่ากาม
เออไม่ค่อยดูแลรถ ลูกทีมกับลูกทีมหรอก
หัวหน้าแก๊งว่ากามจริง
อืม เออหัวหน้าแก๊งพาเพีย
เมื่อวานก็มาเมื่อวานมาแซวอยู่เลย
มาใช่ปะ
ใช่พี่รถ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 บุญยงนี่มา
อ๋อ
สุทัศน์อะสุทัศน์อะเจอได้นะสุทัศน์
เออ อุ้ยตองห้าก็ไม่ขับเลยจอดเป็นปีแล้ว
จอดปลูกคันแน่อยู่
เออ ขับแต่คันขายอ่ะคันแดงอ่ะ
อ่าคันแดงแล้วอะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ ไปไหนบางทีก็รถบ้าน
เออเออใช่พี่เดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนั้นละเขาเปลี่ยนไป
เออไม่ ไม่นิสสันมาร์ชก็ เอช อาร์ วี ขับรถบ้านไป meeting กับพวกน้องๆแล้ว
พวกเราขับทีมใช่ไหม
เออ
เขาขับอะไร
ขับรถบ้านอ่ะ ติดสบายแล้วขับ เอช อาร์ วี ป้ายแดง
กลัวพังหรือเปล่า
เออตองห้าไม่ขับเลย
ตองห้าตองห้าจอดยาวตองห้า
โอ้โห กูอยู่ทีมมาจะปีแล้วยังไม่เห็นตองห้าวิ่งเลยเนี่ย ชิบหาย
แซวแซวหน่อยแซวหน่อย
แซวหน่อยไม่อยู่เว้ยแซวหน่อยเว้ย
มาเห็นคลิปแล้วแล้วมารีบมาคอมเมนต์ให้ไวเลยนะรู้ป่ะอาจารย์ทัศน์
<laughs> นี่ยังอยู่ข้างหลังอีกสองคันเหรอพาเพีย
ใช่ใช่พี่ใช่
อย่าบอกนะคันน้ำเงินไอ้เติ้ลน่ะ
ถูก ถูก
คันน้ำเงินสี่ประตูคันหนึ่ง
ใช่ใช่
เอ๊ สงสัยพาเพียนี่ ยึดอู่พี่โน้ตแล้วมั้ง
ผมว่างแล้วไปทำบ้างนะ
เนี่ยคันนี้ก็ไม่ขับเลยเจ้าของเนี่ยเจ้าของก็ไม่ขับคันนี้ เนี่ยคันเหลืองคูเป้เนี่ย รถหายากนะครับคันนี้คันเหลืองหายาก หายากไม่ใช่อะไรนะเพื่อนๆอยู่แต่อู่ บนบนถนนไม่เจอแน่นอน นี่อันนี้ล้อชุดเก่าผมที่ผมบอก ซี อี นี่แล้วเจ้าของเดิมไปใส่ได้ยังไงกว้างแปดหรือแปดครึ่งก็ไม่รู้ดู ยางพังหมดอ่ะ เนี่ยถูซุ้ม นี่ให้เพื่อนๆดูเลย เนี่ยทุกเส้นอ่ะ มีรอยหมดอ่ะ ถอด เดี๋ยวไป ตัวแม็กเอาไปขายต่อ เผื่อใครไปใส่รถได้นะเพื่อนๆ พิมพ์เม้นต์มาติดต่อมา ซี อี งานกอล์ฟนะ ขอบสิบเจ็ด กว้างเท่าไหร่ไม่รู้ แปดหรือแปดครึ่งเนี่ยแหละ เนี่ยเจ้าของเดิมไม่ใส่มา อันนี้ยาง อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ สองหนึ่งห้าสี่ห้า เนี่ย แล้วก็ดึงอย่างเงี้ย มันแบบทรงมันไม่ได้อะ พอใส่รถแล้วอะ เนี่ยเดี๋ยวแม็กผมขาย ยางนี่ผมจะไป กั้นกั้นเสาที่ร้านผม เพราะว่ายางมันปีสองพันยี่สิบ นั่นเลยเหรอเกียร์
หรือจะเอาด็อก
จับจับเป็น
ด็อก เอาด็อกไหมปังปังปังสับอย่างนี้อย่างเดียว
จับอยู่แค่นี้เหรอ จับเป็นจู่แมวเลยนะ จับเกียร์
จะเป็นแปด
แบบควิดชิปอะ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยน
ด็อกดิพี่
เดี๋ยวบุญยงเปลี่ยนด้วย
ด็อกด็อก
ด็อกเลยเหรอ
สับเลย
ยังมีจอดอีกสองคันข้างในบ้านพี่โน้ตนะ อยู่ข้างในพาเพีย มาเพื่อนๆ ทำความรู้จักพี่โน้ตกัน พี่โน้ตดีครับ พี่โน้ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ ตอนนี้พี่อยู่กับผมนะครับ ช่องเต้พาเพียนะครับ อ่า นี่อู่พี่โน้ต ทำเกี่ยวกับซูบารุ นะครับ
อย่างเดียว
ทำซูบารุอย่างเดียวเลย อ่า แล้วก็ก็คือซ่อม ทุกอย่างเกี่ยวกับซูบารุ ซ่อมแล้วก็โมด้วย modify ด้วย
ใช่
อ่า
สเต็ป
ไอ้ครบ
ทุกอย่าง
ครบทุกอย่างเกี่ยวกับซูบารุนะเพื่อนๆ นี่อย่างวันนี้ก็ บุญยง บุญยงมาซ่อม ซ่อม ซ่อมทั้งปีละ มาเป็นผู้ผู้ป่วยในเป็นผู้ป่วยประจำของ หมอโน้ตเลย <laughs> กระจุกกระจิก ส่วนใหญ่จะกระจุกกระจิกนะเพื่อนๆแบบพวกอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย อย่างเคสวันนี้บุญยงเป็นไงบ้างพี่ เรื่องดุม
ก็ไปเจอดุมแปลง มา
อ่า ดุมแปลง
แปลงมาเป็นห้ารูร้อยสิบสี่ของเดิมมาเป็นห้ารูร้อย
อ่า
แล้วถอดมามันก็เซอร์ไพรส์นิดหน่อยก็เจอลูกปืนแตก
อ่า
หน้าซ้าย
เจอลูกปืนแตกหน้าซ้าย
แล้วก็ข้างหลังเจาะมาหมิ่น เหล็กมันขาด ก็เลยไม่อยากจะเอากลับมาใช้ก็เลยเปลี่ยนดุมใหม่ดีกว่าจบกว่า
อ่า
ปลอดภัยกว่าด้วย
ปลอดภัยกว่า เพราะว่าตอนแรกคุยกับพี่โน้ตว่าจะเอา ดุมเดิม ไปแก้ แต่นี้มัน เสี่ยงใช่ไหมพี่
ครับ
เสี่ยง ไม่คุ้ม
ใช่
ว่านี่นะเพื่อนๆสภาพดุมเดิมนะ สภาพดุมเดิม นี่แล้วอันนี้ก็แบบ ลูกปืนแบบ แกะออกแกะเลยลูกปืนเนี่ย น่าจะเป็นปัญหาที่แบบ ไอ้บุญยงพวงมาลัยมันสั่นด้วย
ก็ให้ดูว่าที่เขาเจาะมา
นี่อันนี้
มัน เหล็กมันขาดมันอันตราย เนี้ยเนี่ย
นี่ตรงนี้นะเพื่อนๆเจาะมาแล้วเหล็กมันขาด
เกินเนื้อ เนื้อมันไม่พอ เนื้อมันไม่พอ
เนื้อไม่พอใช่ไหมพี่
ใช่ครับเนื้อเหล็กมันไม่พอ
เอ๊ะ
ก็อันตราย รถพวกนี้มันต้องพร้อมอะครับมัน
ใช
อยู่กับความแข็งแรง
่
มากกว่า รถปกติหน่อย
โอ้โห แล้วสามอาทิตย์ก่อนผมไปซัด ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบไก่พวกน้องๆพาเพีย
ก็ถ้าไม่รู้ไงเขาไม่รู้เออเขาไม่รู้ไม่รู้มันก็ไปได้เท่าไหร่ก็ไปได้แต่ถ้ารู้อ่ะคราวเนี้ย
ดีมั้ยอือหือผมไม่รู้เลยอ่ะ เสียวเลย
ก็ไม่กล้าขับ
อือหือ แล้วนี้เปลี่ยนไอ้บุญยงเปลี่ยนแล้วคราวนี้ซัดได้แล้วพี่
มาได้แล้วครับเต็มที่แล้ว
เต็มที่เลยสามร้อยบวกไปเลยถ้าไปถึงก็ไปเลย
แต่ไป ไปเลย
<laughs> แต่ตอนนี้บุญยงไปไม่ถึงนะครับ <laughs> ต้องรอโปรเจกต์ความแรงนี่เดี๋ยวผมขออีก สิ้นปีหรือต้นปีหน้า <laughs> ปั๊มงบก่อน ตอนนี้เก็บอะไรให้มันพร้อมแล้วก็ นั่นแหละเพื่อนๆก็คือทำรถเนี่ย ค่อยๆนะ แบบทีละ step หรือ เล่นซูบารุก็มาปรึกษาพี่โน้ตก่อนอ่าว่าผมงบเท่านี้รถผมประมาณนี้ควรแบบไปท่าไหนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพี่โน้ตก็จะ ไล่ขั้นตอนให้ดีกว่าที่มันแบบไม่เจ็บ
ใช่ครับ
อ่านะจะได้เล่นรถได้
ทำได้ตามงบอะครับ
ใช่ใช่จะได้เล่นรถได้อย่างมีความสุขเพื่อนๆ เพราะว่า
เราอยู่กันอย่างพี่น้องอะครับก็ สนุกสนานกัน
อ่า
ทำเอาสนุกทำเอาไว้คุยไว้เล่นกันดีกว่า
ไว้คุยไว้เล่นอ่า นี่พี่โน้ตก็มีหลายทริปนะเพื่อนๆแบบใครที่แบบเล่นซูบารุเนี่ย มาอู่ซ่อมกับแกเดี๋ยวเดี๋ยวแกก็ชวนนะชวนขับรถเล่นนะ <laughs> นี่ตอนนี้ทางด่วนบางใหญ่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวโอ้โห
ครับไป
เดี๋ยวจะ
ไปใกล้ๆครับ
เดี๋ยวได้ร่วมทริปกับพี่โน้ตบ้าง
ใช่ครับไปใกล้ๆกัน
นี่ ไปใกล้ๆกัน
ก็มีไปเชียงใหม่ เดี๋ยวก็วันที่สิบสามกันยาก็ไปมาเล
อ่าไปมาเล ก็คือพี่โน้ตขับอิมไป
ใช่ครับขับบินไป
ไม่ได้ขึ้นยานแม่
ขับตั้งแต่บ้าน ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นด้วยนะเพื่อนๆ <laughs> ไงพี่ผมฟิตไหมไม่ขึ้นด้วย <laughs>
ขับไปครับ ขับไป
ขับไปขับไปพี่โน้ตชอบ
ไปเที่ยวไป
พี่โน้ตชอบขับรถเล่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ รถทุกคันทำไปใช้ได้จริง
อ่าใช้ได้จริง อ่า
ใช้งานชีวิตประจำวันได้
อ่า โอเคอันนี้อู่พี่โน้ตชื่ออะไรครับผม
ก็โน้ตมอนเตอร์ครับ
โน้ต
ใช่ครับ
มอนเตอร์กาลาด
ใช่ครับ
อ่าสายสองบางแวกนะเพื่อนๆ เพื่อนๆสงสัยพี่โน้ต รับแต่อิมไหมหรือว่า ขอเป็นซูบารุได้หมด
เอ่อตอนนี้ส่วนใหญ่ขอขอรับแต่อิมดีกว่าครับ
หรือว่าจำกัด อ่ารับแต่อิม
ใช่ครับเพราะว่า ถ้ามันไปไหลรุ่นไหลอะไรพวกนี้ครับมัน มันเหนื่อยมันเหนื่อยตรงที่ว่า
อืม
มันต้อง spare อะไรหลายหลายอย่าง
เรื่องอะไร อ่า
แต่ถ้าเป็นพวก Impreza อะไรเครื่องอะไรอะไรพวกนี้เรามีครับ
อ่า
เรามีเยอะ เรามีพร้อมให้บริการ
อ่า ก็ขอเป็น Subaru Impreza ก่อนอ่า Impreza นี่ก็คือ มาได้เลย
มาได้เลยครับได้ได้ทุกรุ่น
ทุก ทุกทุกรุ่นทุกโฉมที่เป็น Impreza อ่า นี้เดี๋ยวพี่โน้ตนะเพื่อนๆพาไปดู พาเพีย เต็มอู่เลยนะพี่ช่วงนี้พาเพีย มาแบบไม่ได้นัดด้วยนะ นี่รถเจ้าเคน อ๋อรถไอ้เติ้ล มึงมาซุ่มอยู่นี่เองไอ้เติ้ล
นี่รถเติ้ล
อืม โอ้ พี่โน้ตเปิดให้ชมเลยนะเพื่อนๆมาเพื่อนๆมาชมกัน ไอ้ยา ตัวสองประตู ภายในเพื่อนๆ นี้ เยี่ยนี้เป็นโครงเลย เป็นโครงเลยเพื่อนๆเอ้ย โหโลบงโลบา ตำนานรถแข่ง สองคันนี้โปรเจกต์อะไรพี่โน้ต
คันหน้ารถ circuit
อ่า คันหน้ารถ circuit นะ ที่เมื่อกี้ผมพาเพื่อนๆไปชมนะ ที่มี roll bar รถ circuit อ่า
เพราะว่า
ถ้าว่างนะ
หรือว่าใครอยากได้แล้วก็สานต่อได้
อ่า
ส่วนคันนี้ก็เป็น
สานต่อได้ อ่า อันนี้สองประตู
อ่าสองประตูคันนี้ก็ซื้อมาไว้นานมากแล้วก็จะมาทำยี่สิบสองบีบ้างหรือจะทำแนวแรลลี่บ้างอะไรพวกนี้
อืม แล้วถ้ามีคนมาจีบแบบพี่สองประตูปล่อยไหม
ได้ก็ก็ขายนะ
ก็ขาย
ก็ขายนะไม่ไม่ไม่ได้ห่วงเพราะว่า
อ่า ก็มาคุยกัน
ใช่
อ่า ก็มาคุยกัน ก็คือสองคันนี้โปรเจกต์พี่โน้ต อ่า คันนู้นไว้ทำรถแข่ง คันนี้จะปั้นเป็นยี่สิบสองบี
อืมหรือว่ามีใครอยากได้ทรงไหนก็บอกก็ปั้นตามตามสั่ง
อ่า อ่า หรือคนที่อยาก คนที่มีงบ อ่า อยากจะซื้อสองคันนี้ก็มาคุยกับพี่โน้ตได้ แล้วก็ให้พี่โน้ตทำก็ได้ อ่า ก็อยาก เออ ไปแนวทางไหนก็มาคุยกับพี่โน้ตได้นะ เพื่อนๆนะ อ่า คันนี้ขับเล่นกับผมอยู่ อ่า คันนี้ เนี่ยเพื่อนๆคันนี้ อ่า คันนี้นิ่งๆเลย คันเท้านี่ จี ซี อะไรพี่
ที่สี่แปด
จี ซี แปด อ่า จี ซี แปด ด้วย อุ้ย พี่โน้ตซื้อเพิ่มเหรอ ซื้อหมูเพิ่มเหรอพี่
ไม่ใช่อันนี้รถรถพี่หมอจากเชียงใหม่
อ๋อ
ส่งลงมาเปลี่ยนโช้ค
อืม ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ครับ
ถ่ายแค่นี้แค่นี้ไม่เห็นป้ายทะเบียน อ่า อ่า แล้วคันไหนขายพี่อ๋อพี่ คันขาวนี่เนาะ
อืม
โอ้โห อยากได้เลยว่ะ <laughs> เพื่อนๆผมอยากได้เลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห กูเอาบุญยงเทิร์นได้ไหมเนี่ย <laughs> หน้าอะไรพี่ หมู
หมู
หน้าหมูด้วย นี่หน้าหมูนะเพื่อนๆ บ้านเราจะเรียกหมูนะ เพราะว่ามันกระจังมันตรงเนี้ย เนี่ยมันเหมือนจมูกหมู เนี่ยตรงเนี้ย หน้าหมู หน้าเหี่ยวจะเหมือนคันข้างหลัง คันน้ำเงิน ละเอียดยังไงบ้างพี่ คันนี้ขายใช่ไหมเผื่อ
ขายครับ
ขายนะ ใครสนนะ ใครสน
เครื่องท่อนล่างเป็นเสือสองพันห้า
ขาย อ่า
เป็น short block สองพันห้าของเสือ แล้วก็ยกประกบ
อ่า
ใส่ เอาแล้วก็ reflash
อ่า
สเต็ปเครื่องยังไม่ได้มีอะไร
ยังเดิมๆอยู่
ยังเดิมๆอยู่
อ่า ก็คืออยู่สองร้อยแปดสิบม้า
ตอนนี้น่าจะเกินแล้วครับ
พี่เกินใช่ไหมพี่เกินละ
เกิน reflash ไปแล้วเกิน
อ่า น่าจะทะลุสามกว่าไปละ อันนี้ขาย ราคายังไงเพื่อนๆ แชทมาถามพี่โน้ตได้เลยเนาะเนาะพี่เนาะ
ได้ได้
เออ คุยกันหลังไมค์เลยพี่โน้ต เพื่อนประมาณนี้ หน้าหมู
เราไม่ชอบขับรถรุ่นใหม่ๆเนาะ
ประมาณนี้
ก็เลย ไม่ขับเลย
เดี๋ยวดูข้างหลังนะพี่ อ่า ถ่ายเพื่อนๆดูก่อนนะเผื่อสนใจ อ่าคร่าวๆ ราคามาคุยกับพี่โน้ตเอง ทักแชทเฟซพี่โน้ตก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ อ่า เฟซพี่โน้ตอะไรนะพี่ ธารา
เรา
ธาราดล นะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ข้างล่างให้ในคลิปนะ อ่า ถ้าสนคันนี้ นี่ เออ คันนี้ที่คุมๆนะ เพื่อนๆนี่ พี่โน้ตเปิดให้ดู ขายไหมพี่
ไม่ขายครับ
ไม่ขาย อันนี้ไม่ขาย อ่า แต่คันนู้นขาย คันนู้นขาย อ่า คันนู้นขายด้วย คันนี้ไม่ขาย โปรเจกต์พี่โน้ตเก็บไว้ทำ คันนี้อะพี่ขายปะ
ขายอันนี้ขาย ขาย
<laughs> เฮ้ยเคน
ตัดสินใจให้แทนเจ้าของ
ขายขาย คันนี้ขาย
นี่โทรบอกขายข้างหน้านี่ขายกันชนหน้าขาย
ขาย เอ้า สองแสนไปเลย สองแสน <laughs> ล้อเล่นนะไอ้เกณฑ์ สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า พบกับ ช่องเต้พาเพลียนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว บุญยง ก็คือทำเสร็จแล้วเรียบร้อย บุญยงออกจากอู่พี่โน้ตแล้ว อ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็อยู่ที่อู่มา สองเดือนนะ สองเดือนหลังจากที่ไปแก้ดุม แก้ดุมเปลี่ยนดุมให้ตรงรุ่น แล้วก็เจอปัญหาระบบไฟอีก ระบบ อ่า สาย สายปั๊มติ๊กขาดอีก แก้นะ อยู่ประมาณสองเดือนอยู่ที่อู่ วันนี้ก็รถเสร็จละ นะ เดี๋ยวก็ไปดูกัน Subaru Impreza จี ซี หก ไอ้บุญยงผม ไปไปดูกัน อ่า นี่นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วล้อ โอ แซด นี่ เปลี่ยนดุมตรงรุ่น ใส่ล้อชุดนี้ได้แล้ว นะ ยาง เอ ดี ศูนย์แปด อาร์ เอส เรียบร้อย รับรถเรียบร้อย ใส่ได้แล้ว ก็แก้ จากที่ขับแล้วสะดุด ก็คือแก้ สายน้ำมัน สายปั๊มติ๊ก มันแตก แก้เรียบร้อย เปลี่ยนดุม สี่ดุม เรียบร้อย แล้วอะไรอีก มีอะไรอีกวะ ลืมแล้วเนี่ย เออ ประมาณเนี้ย แล้วก็ แล้วก็ระบบไฟ เออ ระบบไฟ แก้ระบบไฟไปอีกนะ สองเดือนอยู่อู่ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ ตอนนี้ พาชมรอบๆ รอบๆ นะ ใครชอบ รถซิ่งแบบยุค เก้าสิบ บ้าง โคตรหล่อเลย <laughs> ขอชมรถตัวเองหน่อยเพื่อนๆ หมดไปเยอะ นะ อ้าว เดี๋ยว ล็อก ล็อก นะ ภายใน ประมาณนี้ ก็บินล่าสุด มัน สองหมื่นกว่าบาท อันนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เจ้าบุญยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขัดปรับผิวเรียบร้อย ผิวรถเงาฉ่ำวิ่งเลยนี่ นี่ไม่ได้ล้างมา จะสองสามอาทิตย์แล้วนะ เดี๋ยวเคลือบสีบ่อย ขัดปรับผิวเต็มระบบ แล้วก็เคลือบสีนะ เรียบร้อยประมาณนี้ อ่า ก็ ฝากไว้ด้วย อี พี นี้ นานมากนะ เพราะว่าอู่พี่โน้ตแกก็คิวเยอะด้วยอะไรเงี้ย งานเยอะ แกทำกับลูกน้องอีกคนนึงอะไรเงี้ย งานดีงานละเอียด ประมาณนี้ ฝากไว้ด้วย ใครที่ ส่วนน้องๆ ใครที่อยากเล่นรถซิ่งยุคเก้าสิบก็ เก็บเงินไว้นะ แล้วก็หารุ่นที่คิดว่า คือมันต้องต้องต้องเผื่อ เผื่อซ่อมด้วยนะ น้องๆต้องเผื่อซ่อมด้วย ไม่ใช่แบบมีเงินซื้ออย่างเดียว แล้วมันจะจบ มันไม่จบ มันไม่จบนะ มันมันต้องเก็บ มันต้องมีซ่อมอะซ่อมมาก ซ่อมน้อย เก็บมาก เก็บน้อย มันมีแน่นอน ยิ่งนะ ขนาดรถป้ายแดงอะไรเงี้ย ก็ยังมีซ่อมมีอะไรเลยไหมนับภาษาอะไรกับรถยุคเก้าสิบที่มันจะต้องแบบได้รับการดูแลอย่างพิเศษอย่างมาก แล้วก็ต้องดูแลถึงนะ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อย ก็มีข่าวจะบอกก็คือผมก็จะขายนะ เพราะว่าผมไปเอาคันใหม่มาแล้ว เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปว่าคันใหม่ผมคือรถรุ่นอะไรนะ บุญยงนี้ผมตั้งอยู่ ห้าห้าเจ็ด ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันนะ เผื่อพี่ๆน้องๆเพื่อนๆใครสนใจจะรับบุญยงไปดูแลต่อนะ ผมเก็บมาแล้ว สองสามแสนนะ เก็บมาแล้ว ทำเก็บ ทำ ทำซ่อมเบิกใหม่บวกแต่งด้วยเนี่ย ล้อยางเบาะอะไรพวกเนี้ย เออ ฝาโปร่งอะไรเงี้ย ฝาโปร่งผมก็เปลี่ยนเป็นอลูแล้วนะ เบาๆเลย ตอนแรกเป็นเหล็ก เออ เนี่ยสีก็ทำใหม่ทั้งคันประมาณนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน เผื่อพี่ๆน้องๆเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ แชทมาก็ได้นะ Facebook ก็เต้ เอส เอส บี Watch นะ ลองดู ลองดู ลองหาข้อมูลก่อนนะครับ ใครสนใจเรื่องรถซิ่งยุคเก้าสิบนะ แต่มีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์มาก ชอบชอบ โอเค ก็ยังไม่รีบนะ ถ้าขายไม่ได้ผมก็เก็บไว้ เก็บเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเจอเนื้อคู่มาชอบจริงผมก็ปล่อยให้ไปดูแลต่อ โอเค แค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้ารถใหม่ผมอีกคันหนึ่งคืออะไร รอชมนะ แค่นี้แหละ บาย
Okay, let's go.